ข้อมูลการชำระค่าน้ำค่าไฟซึ่งสามารถขอได้ทางแอปทางรัฐ สามารถนำไปใช้ประกอบการขอสินเชื่อหรือเงินกู้ได้นะครับ ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมกับสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การประปานครหลวง และการประปาส่วนภูมิภาค เปิดตัวบริการขอประวัติการใช้และชำระค่าน้ำค่าไฟ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เพื่อประกอบการสมัครขอสินเชื่อ ภายใต้โครงการ Your Data ซึ่งช่วยให้ประชาชนใช้ข้อมูลของตนเองในการเข้าถึงบริการทางการเงินได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ซึ่งบริการนี้ช่วยให้ประชาชนที่มีชื่อเป็นเจ้าของบัญชีค่าน้ำหรือค่าไฟ สามารถเรียกดูและดาวน์โหลดประวัติการชำระย้อนหลัง 6 เดือนของตนเอง ผ่านทางแอปทางรัฐได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย และสามารถนำไปใช้เป็นเอกสารประกอบการขอสมัครสินเชื่อกับผู้ให้บริการทางการเงินที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งถือเป็นช่องทางใหม่ที่ช่วยเพิ่มโอกาสให้ผู้ที่ไม่มีรายได้ประจำสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนและยืนยันตัวตนในแอปทางรัฐ จากนั้นเลือกเมนูการเงินประกัน และเข้าสู่ขอเอกสารประกอบการสมัครบริการทางการเงิน เลือกหน่วยงานที่ต้องการ ระบุหมายเลขมิเตอร์ ตรวจสอบข้อมูล และยืนยันคำขอ ระบบจะจัดเก็บเอกสารไว้ในโทรศัพท์มือถือโดยอัตโนมัติ เพื่อนำไปยื่นขอสินเชื่อต่อไป ทั้งนี้การขอประวัติการใช้และชำระค่าน้ำค่าไฟผ่านแอปทางรัฐ ถือเป็นทางเลือกใหม่ที่ตอบโจทย์มาก เพราะสะดวกรวดเร็ว ไม่มีค่าใช้จ่าย และเพิ่มโอกาสในการขอสินเชื่อให้กับผู้มีวินัยในการจ่ายค่าน้ำค่าไฟ เพราะข้อมูลที่แสดงพฤติกรรมการจ่ายที่ดีจะส่งผลต่อการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อในทางบวกนะครับ ซึ่งรัฐบาลเดินหน้าใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อเปิดประตูการเงินให้ประชาชนใช้สิทธิ์เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างเสมอภาคนะครับ ซึ่งพี่น้องประชาชนที่สนใจก็เข้าไปที่แอปทางรัฐและเริ่มลงทะเบียนได้เลยนะครับ